ฮัลโหลสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นไอเดนนะ หวังว่าจะดูนะไปกันเลยจ้า skin เงินล้านเหรียญนะ สวยมาก หรือเหมือนกับเธอวะ ช่างเหอะทุกคนเราเล่นไม่เก่งนะ คนดูไม่เยอะหรอกเชื่อไหมล่ะ คลิปนี้ขอสิบไลค์พอนะห้าไลค์ก็ได้หวัดดีเจ้าวันนี้มาเล่นไอเดนแบบแปลกใหม่นะ เราจะขอเล่น เกรดนะพอดีเช่าชุดมา สุ่มแล้วเกลือ ขี้เกียจเติม เออวันนี้มากับเพื่อนนะเขาคือ เล่นไม่ค่อยเก่งอ่ะ แต่ก็คนดูไม่เยอะหรอก เวลาตั้งใจทำคลิปคนไม่ดูงงมาก เราเล่นไม่เก่งนะอย่าว่าเด้อ เราจะทำให้เต็มคีนะตัดไปที่เกมกันจ้า กำลังเข้าแมปละจ้า โหแมปนี้ได้ยากอยู่นะเล่นแปดห้าสองรอบหลายปี ขึ้นรถไฟดีกว่าขี้เกียจเดิน สวยว่ะจ้า ใครวะ หวังว่าหอกจะไม่ติดคือ ไล่ใครไม่ไล่ไล่ไหนอีปะนี่นะ ไม่รวมหลักการเข้าใจความรู้สึกเลย ล้มได้ไงวะหนักเก่งจัด เจอโคจะเคซี่ช่างเหตุง่ายอยู่ละ ล้อมน้ำโมกไปหมด โอ้ย จะเคซี่กดผิดโดน เสื้อตำบลไหนมันวิ่งเข้าหาน้ำวะ มานี้เข้าน้ำไม่ลูก ไล่ต่อแบบเอกอ
Em cứ vô tư và lạc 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 lạc. Em cứ vô tư và lạc quan lên em ơi, chỉ là không yêu thương thôi, sao nước mắt phải rơi.
บิงมั่วไม่โดนหรอกแต่บิงกลัวไม่ได้ใช้ โดนอีกแล้ววะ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 พวกเองไปออกน้ำทำไมวะ ไม่เอาไอโคเอาเด็กนี้ล่ะ มันไส้ โอ้ย ขอร้องกับเด็กคนอื่น หอกยาวๆนี่หอกสั้นเป็นมดเลย จะไปไหนจ๊ะ มาให้ จับนั่งเก้าอี้มามะ ฉันพุ่งฝั่งนี้โดนฝั่งนู้นข้าแก่โหสุดยอด สงสารทนายกับหมอจัดห้าห้าห้า เออ มันต้องหอกยาว แบบนี้ละเลิศ
Show me how you care. Tell me how you loved before.
Show me how you smile. Tell me why your hands are cold. Show me. I'm turning around, I'm having visions of you. Then I understand the thing I'm dreaming of is far away, but I'm here, I'm here.
เหลือโคสินะ ไปล่าดีกว่าให้เพื่อนมาเฝ้า ส่งข้อความ หวังว่าจะหันนะ อ่ะ อ่านอ่าน ถ้าเราเป็นคอจะไปที่ อยู่ไหนวะ มาละเพื่อนหาไม่เจอวะ เรามีสติกเกอร์กับอีโมดกดเล่นไปละกัน จริงมันเหลือตั้งสี่เครื่องโคจะปั่นไว้เหรอต้องมาหรือมีละเลียดก็ไม่พอด้วยคนเรานี้ดีไหมนะ ไปล่าดีกว่า เอาหูขึ้นต้องแถววันนี้ล่ะ หูหายเงินก็ อาหาเจอเราฟ้องไว้นะเพื่อน อีกาขึ้นหรอจ๊ะ โค มามา ชบสุดขีดเลยจ้า ไปนั่งสบายสบายดีกว่าวิ่งตั้งนาน ก่อนจบมีอีโมดอยู่เอามาโชว์ซะหน่อย จบเกมแล้วคลิปนี้ตัดเหนื่อยมาก Bye bye จ้าทุกคน ถ้ามีโอกาสจะแจกชื่อไอเดน add ได้ แต่คน add ไม่เยอะหรอก